สวัสดีครับวันนี้เรามาตลาดต้นไม้คลอง 15นะครับวันนี้เราจะพามา ชวนชมดูสวนชวนชมนะครับเป็นสวน นี่ครับสินสลีนะครับใครสนใจก็มีเบอร์โทรด้วยนะครับผม นี่ครับมีหลายพันเลยครับวันนี้ก็ ลองมาจัด ดูสัก 4-5 ต้นนะครับลองไปเพาะดูครับกำลัง ศึกษาเรื่องชวนชมอยู่นะครับ มันเป็นไม้มหัศจรรย์โตไวแล้วก็ออกดอกสวยนะครับผม ก็มีหลายสายพันธุ์ครับอยู่นี่ครับผม นี่ครับข้างหน้าสวยๆนะครับผม เดี๋ยวจะพาชมต้นใหญ่ๆนะครับ ข้างหน้าก็เป็นต้นเล็กๆนี่ จำหน่ายนะครับด้านหน้านี้กระถางละ50 บาทนะครับ เป็นสวนชวนชมนะครับสินสิรินะครับผม โอ้นี่ก็ดอกสวยๆเลยครับนี่ครับผม นี่เป็นกระถาง อันนี้600 บาทนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับตรงนี้
เป็นไม้สีธรรมดา
เป็นไม้สี พวกฮอลแลนด์เหรอ
เป็นลูกผสมครับ
อ๋อเป็นลูกผสมนะครับเป็นไม้สี
อาราฮอลแลนด์แล้วก็มีญี่ปุ่นฮอลแลนด์
อ๋อเป็นลูกผสมนะครับกระถางละ600นี่ก็สวยเหมือนกันครับผม ใครผ่านมาคลอง 15ก็แวะมาดูนะครับผม นี่มีต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วด้านในก็จะมี เป็นทำรากนะครับเป็นทำรากตะขาบนะครับผม นี่กระถาง นี่เลย 2,500 ครับนี่ทำรากแล้วนะครับผมสวยครับสวย ทำรากแล้วนะครับผม อันนี้ น่าจะเป็นรากก็ทำรากแล้วเหมือนกันครับ สวยครับผม โอ้ตรงนี้เป็นด่างนะครับ ด่างก็สวยเหมือนกันครับผม โอ้ด้านในนี้เป็นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม น่าจะเลี้ยงมาหลายปีแล้ว โอ้ดูโคนต้นใหญ่มากเลยครับผม โอ้ นี่ใหญ่มากเลยสวยครับสวย ใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงก็ แวะมาดูได้นะครับคลอง 15นะครับ อันนี้โอ้อันนี้เป็น กิ่งตอนครับผม นี่เลี้ยงมาเป็น10 ปีแล้วครับเนี่ย10 ปี20 ปีก็มีนะครับ นี่ตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย 8,000 บาทครับ เป็นกิ่งตอนนะครับเลี้ยงทำเป็นทรงสูงนะครับ ต้นนี้ 10,000 บาทนะครับ สวยครับผมเป็นทรงสูงเป็น ชวนชมนะครับกิ่งตอนนะครับเลี้ยงมา10 ปีขึ้นนะครับพวกนี้ อันนี้ผ่านมาคลอง 15นะครับพา แวะมาชมสวนชวนชม ผมก็จัดไปหลายกระถางอยู่ครับผมเอาไปลองเลี้ยงดูครับ สวยครับสวย โคนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับโหนี่โขดสวยนะครับผม 15,000 ครับ15,000ครับผม ต้นนี้ก็ 12,000 ต้นนี้ก็ 12,000ต้นนี้ก็สวยครับผมดู ทรงสูงครับพวกนี้ มีขายทุกต้นนะครับอยู่นี่ครับผม นี่ครับเป็น โซนนี้เป็นทรงสูงทั้งนั้นเลยครับผม นี่ก็200 บาท ฝั่งนี้ เป็นกระถาง11 นิ้วนะครับ200 บาท นี่เป็นไม้สี ตัวนี้สวยครับ ทำไมผม กำลังจะทำชวนชมนะครับ พวกนี้เป็นไม้สีครับผม นี่ครับ ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับคลอง 15ครับผม ครับผม วันนี้พาเที่ยวเชิญชมนะครับก็ฝากร้าน สินสิรินะครับเป็นสวนสินสิริพันไม้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม กับช่องอินทรีเงินนะครับกับร้านสวนกิ่งเพชรนะครับตอนนี้ก็ พามาเที่ยวสวนชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ